นี่คุณมายคุณรู้ไหมวันเนี้ยฉันไปพบท่านประธานนิดมาเขาบอกให้ฉันลดเงินเดือนแกเพื่อบีบบังคับให้แกลาออกอ่ะ
ใช่ แกมันก็เป็นแค่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะใครๆก็มาทำหน้าที่นี้แทนแกได้ทั้งนั้นแหละฮะ ถ้าไม่อยากโดนลดเงินเดือนไปมากกว่านี้เนี่ยรีบเก็บของไปซะไป ไปกันดีกว่าค่ะ คุณเลขาคนสนิทของท่านประธาน ไปค่ะ
สวัสดีค่ะป้านิด นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ทำไมเลขาของป้า ถึงทำกับมายแบบนี้คะ
ป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะลูก วันนี้เลขาจะมาพบป้า ป้ายังไม่ให้เขาเข้าพบเลย
อะไรนะคะ นี่ แสดงว่าเขาโกหกมายอะสิ ป้าไม่รู้เรื่องนี้เลยจริงๆใช่ไหมคะ
ป้าไม่ได้บอกอะไรเลยนะมาย ป้าเป็นคนให้มายไปสืบเกี่ยวกับบริษัทของป้า เรื่องการทุจริต ป้าจะไปบอกเขาได้ยังไง
ป้าคะ งั้นป้า ห้ามบอกเลขาของป้านะคะว่ามายเป็นหลานป้า ห้ามไม่ใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราเด็ดขาด ตอนนี้เรายังไว้ใจใครไม่ได้ ไว้ให้มายหาตัวคนผิดได้ก่อนเราถึงจะไว้ใจได้นะคะ
จ้าลูก
ก็ดีค่ะป้า งั้นป้าพักผ่อนเถอะค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้มายจัดการเองถ้าได้อะไรคืบหน้าเนี่ยมายจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ พวกคุณจะทำอะไรกันต่อ
ไม่ ไม่ อยู่บ้านไหมเนี่ย
พวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่คะ
พอดีว่าเรื่องเมื่อเช้าฉันหัวร้อนไปหน่อยน่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันไม่ลดเงินเดือนเพื่อให้แกลาออกแล้วแต่ว่าแกน่ะต้องไปคุมไซต์ก่อสร้างให้ที่บริษัทนะ ฉันเชื่อว่าคนมีฝีมืออย่างแกน่ะทำได้อยู่แล้ว
ใช่ คุณก็ไปคุมดูแลไซต์งานก่อสร้าง คุณจะได้มีอำนาจดูแลรับผิดชอบโครงการนี้อย่างเต็มตัวไง อ่ะ นี่เอกสารมอบอำนาจ เซ็นซะ คุณจะได้มีอำนาจในการดูแลโครงการนี้อย่างเต็มตัว
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉันรับผิดชอบโครงการนี้ต่อเองแต่ว่าเดี๋ยวเอกสารเนี่ยเดี๋ยวฉันเข้าไปเซ็นในบ้านแล้วพรุ่งนี้ไปให้ที่บริษัทนะคะ
ถ้างั้นพวกฉันกลับแล้วนะ
เชิญค่ะ
คุณฟ้าคะ คุณนี่เก่งจังเลยค่ะ ที่ให้นางมายเนี่ยมันเป็นแพะรับบาปในการยักยอกเงินบริษัทได้ด้วยอะ
ใครกันแน่ที่ยักยอกบริษัท อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิดหรอก คนที่ยักยอกนะไม่ใช่เรา แต่เป็นนางไม้ต่างหาก
จริงด้วยค่ะ
ป้าคะ มายพอจะรู้ตัวคนที่ทุจริตแล้วก็คดโกงบริษัทของป้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มายรวบรวมหลักฐานให้ได้ก่อนมายจะบอกนะคะว่ามันเป็นใคร ป้าไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวมายจัดการให้เอง ค่ะป้า สวัสดีค่ะคุณบิ๊ก ยังไงเดี๋ยวฉันรบกวนให้คุณเนี่ยตามทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ เข้ามาประชุมที่บริษัทด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปที่ไซต์ก่อสร้างแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็นึกว่าใครที่แท้ก็หัวหน้าคนคุมไซต์ก่อสร้างคนใหม่นี่เอง ทำไมอ่ะมีอะไรเหรอเรียกมานี่มาประชุมอะไรอ่ะ
แกรู้ไหมว่าพวกฉันต้องเสียเวลาขับรถมากี่ชั่วโมง เพื่อมาประชุมงานเล็กๆเนี่ย
ถ้าเกิดฉันบอกว่าวันนี้ท่านประธานจะมาประชุมด้วยตัวเองเนี่ย พวกคุณจะว่ายังไงคะ
หมายความว่ายังไงท่านประธานเนี่ยนะจะมาประชุมด้วยตัวเองอ่ะ เขาพิการอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไกลเขาไม่มาหรอก
นั่นนะสิ ท่านประธานไม่ได้เข้ามาบริษัทนานแล้วนะ อีกอย่างก็พิการขนาดนั้น จะมาได้ยังไง อ้าวคุณบิ๊ก สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานเยอะไหม
สบายดีครับเอ่อช่วงนี้ก็ยุ่งกับไซต์ก่อสร้างที่เนี่ยแหละครับ
นี่ไม่เห็นเหรอว่าคุณบิ๊กมาถึงแล้วอ่ะทำไมไม่ทักทายไม่สวัสดีฮะ ออกไปได้แล้วไปเลิกสร้างปัญหาสักที
สวัสดีครับคุณไมค์ คือทางผมเนี่ยได้ตรวจสอบเอกสารแล้วพบว่าเกิดปัญหาภายในไซต์ก่อสร้างของเราครับผมก็เลยต้องการนำข้อมูลนี้เข้าร่วมที่ประชุมกับคุณไมค์นี่แหละครับ
ค่ะ เชิญนั่งเถอะค่ะ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอแนะนำก่อนนะครับ นี่คือคุณไมค์รองประธานบริษัทครับคุณไมค์จะเป็นคนตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างภายในโครงการนี้ครับ
ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะคะ แผนงานของคุณก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันว่ามันมีปัญหาเยอะเลย ฉันส่งรายละเอียดไปที่อีเมลของพวกคุณแล้วนี่คะ คุณได้ดูหรือยัง คุณฟ้าคะ ยังไงคุณช่วยอธิบายด้วยนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร
เออ เดี๋ยวยังไงฉันให้เลขาฉันอธิบายนะคะ
เออ คือคือว่า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ฉันว่าคุณช่วยเปิดแผนงานตรงหน้าคุณดูก่อนดีกว่าไหมคะ จะได้รู้ ว่าข้างในมันคืออะไร
เออ
เออ ก็ โปรเจกต์นี้คุณก็รับผิดชอบไปแล้วนี่แล้วเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเนี่ยคุณก็รับผิดชอบไปสิคุณเซ็นเอกสารไปแล้วนี่
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่เซ็นวันนั้นนะ ไม่ใช่ชื่อฉัน แล้วฉันก็เซ็นลายเซ็นที่ไม่ใช่ของฉันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับผิดชอบการทุจริตคดโกงของพวกคุณที่ทำกับโครงการนี้ ทำกับบริษัทของป้าของฉัน ดีที่ฉันพูดใช่ไหมคะ
ป้า
ทนายคะเชิญค่ะ
นี่คือหมายจับ ผมขอเรียนเชิญพวกคุณสองคนนะครับไปให้ปากคำกับผมที่สอนอด้วยข้อหาฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์เงินบริษัท เชิญครับ
หลักฐานก็มีให้เห็นอยู่ตรงหน้าคำแก้ตัวอะไรเนี่ยก็คงจะพูดกันไม่ออกแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไปให้ปากคำดีๆดีกว่าค่ะเพราะทุกคำพูดของพวกคุณมีผลทางกฎหมาย
ในที่สุดแผนการของเราก็สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ความดีความชอบนี้ผมขอยกให้คุณเลยครับคุณไมค์ผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามากอบกู้บริษัทของคุณนิก
จริงๆครับถ้าไม่มีคุณมายเนี่ยงานนี้คงพังไม่เป็นท่าแน่ๆเลยต้องขอบคุณคุณมายจริงๆครับที่ยอมเสี่ยงทำเพื่อพวกเราขนาดนี้
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพวกคุณก็พูดเกินไปในเมื่อมันมีคนผิดพวกเขาคดโกงบริษัทเขาต้องไม่รอดอยู่แล้วค่ะ เอาจริงๆเนี่ยต้องขอบคุณพวกคุณทุกคนเลยนะคะที่ร่วมมือกันทำจนแผนการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้ เราทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ คนที่คดโกงผู้อื่นก็ต้องได้รับความลำบากและผลกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้